สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแจ้งข่าวพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องใบเฟิร์นจะเดินทางกลับไปที่สุรินทร์แล้วนะคะ วันนี้สาวน้อยก็จะได้กลับบ้านเกิดแล้วนะคะ ทุกคนคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ที่ควานจ่อยกำลังเตรียมอาหารให้น้องไว้ไปกินบนรถนะคะ และจุดพักรถนะคะ กำลังตัด หญ้าเลยค่ะ นี่นะคะ ควานจ่อยออกมาแล้วค่ะ เตรียมอาหารเตรียมเสบียงให้น้องใบเฟิร์นนะคะ ทุกคนค่ะ ควานจ่อยมอมแมมหมดเลยค่ะ แต่ก็มีวิววิวนะคะ ทุกคนค่ะ ใจหายเหมือนกันค่ะ แต่ในเมื่อสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นเราก็ต้องจำใจต้องกลับบ้านนะคะ กลับไปตั้งหลักที่บ้านเนาะ แล้วค่อยว่ากันใหม่อีกทีหนึ่ง ฝนก็ตกทั้งวันเลยนะคะ วันนี้บรรยากาศก็ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดนะคะวันนี้ อีกสักพักก็จะพาน้องไปอาบน้ำเตรียมตัวขึ้นรถแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ รถของเราก็กำลังเตรียมหญ้าเตรียมอาหารขึ้น จัดแจงสถานที่นะคะ ควานจ่อยเก็บของเก็บบ้านตั้งแต่เช้าจนป่านเนี้ย ยังไม่เสร็จเลยค่ะทุกคนค่ะ ใบเฟิร์นดีใจไหมคะ จะได้กลับบ้านแล้ว จะได้ ไปอยู่กับน้องปอมแปมแล้ว ดีใจไหมเอ่ย แต่แม่คงคิดถึงหนูมากเลย หนูกลับไปอยู่บ้านกับพ่อควาน หนูอย่าดื้อนะคะ พูดแล้วน้ำตาจะไหลค่ะ เมื่อต้องห่าง จากลูกสาว นี่ก็จะเป็นรถที่น้องใบเฟิร์นจะต้องขึ้นไปที่สุรินทร์นะคะ รถคันนี้นะคะที่จะใช้เข็นน้องนะคะ ขอทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องใบเฟิร์นเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยด้วยนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยนะคะ
เอาไปเอาสร้างไปล่างเลยไปไปไป แม่แล้วว่าจะไปฮอดเลยแล้ว
อ๋อนี่บ่เอาขึ้นบ่สแลม
นี่นะคะ
บ่เอาขึ้นบ่
นี่ก็จะเป็นเสบียงน้องใบเฟิร์นนะคะ
ขึ้นแม่
เพราะว่าน้องเป็นคนที่กิน้องเป็นช้างที่กินเก่งมาก เราก็จะเอาไม้
ลองความโก้ว่าจ้อย
กั้นอาหารไว้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะดึงลงมาเล่นหมดนะคะ
ลองความได้ ข้อแล้วก็นึกใส่สองขางได้ไหมเออยังสั้นก็ได้
พอถึงจุดพักเราก็จะทยอยเอาให้น้องกินไปเรื่อยๆนะคะ
มัดขาน้ำก็ดี อย่าให้มันหมุนได้ก็ดี ว่ามันบ่มีตัวพิงไว้เนี่ย เออเวลาเบรกมันมีไม้อยู่แล้วเด้
เดี๋ยวอีกสักพักนึงจะพาไป
เบรกมันมีไม้ไว้แล้ว
ดูบรรยากาศน้องอาบน้ำเตรียมตัวขึ้นรถนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าน้องจะขึ้นรถ ได้ แบบ
เอาเสร็จแล้วไปยัง
สบายสบายชิลๆหรือเปล่าหรือน้องจะไม่ยอมขึ้นรถนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นเป็นกำลังใจให้น้องใบเฟิร์นด้วยนะคะ
มัดไว้ดีๆเด้ออย่ามันปลิว
เอาใจช่วยกันด้วยค่ะ
เอาเชือกฟางมัดไว้ดีๆ
นี่นะคะจะเป็นวันสุดท้ายที่พี่ใบเฟิร์นได้มาอาบน้ำที่นี่นะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ต้องเดินทางแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ สุดท้ายนะคะ กับความทรงจำนะคะ ที่เราต้องเดินทางกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะพาพี่ใบเฟิร์นไปทักทายน้องสุพรรษาก่อนที่จะกลับนะคะ ไปบอกลากันสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวน้องสุพรรษาจะงอน
ไปเฮ้ย มา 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 มาดิมา
นี่นะคะ ใบเฟิร์นโผล่มาแล้วค่ะ
มาโอ้ วันนี้ใบเฟิร์นก็จะพามาบอก ลาน้องสุพรรษา
วันนี้พี่ใบเฟิร์นจะมาลาน้องสุพรรษานะคะ ว่าจะกลับบ้านนะคะ
ใบเฟิร์นจะกลับบ้านแล้ว
พี่ใบเฟิร์นจะกลับบ้านแล้วนะคะ สุพรรษา สุพรรษาอยากกลับด้วยกันไหมคะ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศวันสุดท้ายนะคะ ที่ พี่ใบเฟิร์นจะได้อยู่กับน้องสุพรรษา กับคุณแม่ลินลี่นะคะ คุณแม่คะ วันนี้น้องใบเฟิร์นจะกลับบ้านแล้วนะคะ
ใบเฟิร์นสวัสดี สวัสดี เอฟ ซี หน่อยลูกสวัสดีค่ะแล้ว ทักทาย เอฟ ซี ก่อนลูก หลังจากห่างหายไปนานแล้วสวัสดีจ้าสวยโบสูง โบสูงอ่ะโบสูง จ้า
สวัสดีค่ะ อืม พี่ใบเฟิร์นของเรา เดี๋ยวจะพา
เป็นกำลังใจให้ใบเฟิร์นด้วยนะครับใบเฟิร์นจะกลับแล้ว
ไปดู น้องใบเฟิร์นขึ้นรถนะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศน้องใบเฟิร์นขึ้นรถนะคะ น้องใบเฟิร์นจะขึ้นรถ ได้แบบชิลๆไหม
ผมหาเลยแล้วมันบ่พอ มัดไว้นี้เดี๋ยวก็โยนบางมัดให้เดี๋ยวก็เบิ่ง
หาบ่เห็นเลย
ฮะ
หาบ่เห็น
แล้วเฮ็ดจังได๋
นะคะ พี่ใบเฟิร์นขึ้นรถนะคะ จะขึ้นได้หรือเปล่า ลุ้นเอาใจช่วยใบเฟิร์นด้วยนะคะ โอ้โห
ไปกลับบ้าน
ได้หรือเปล่า โอ้
ไปบ้าน คิดถึงบ้านแล้วอยู่นี่นานแล้ว
วันนี้เจ้า เจ้าของเจ้าตาย
อยู่นี่ เออ ไปมันไปสุดก่อน เออ
นี่นะคะ โอ้โห ขึ้นได้ชิวๆมากเลยค่ะทุกคนค่ะ มืออาชีพมากเลยค่ะใบเฟิร์น
เนาะ
โตขึ้นแล้วพี่ชายเลย
วันนี้พ่อหมูก็มาส่งน้องด้วยนะคะ วันนี้พ่อควานหมูพาน้องสุพรรษามาส่งพี่ใบเฟิร์นด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ จะมีดิ้นมี
ไปเด้
งอแงอะไรหรือเปล่านะคะ หวังว่าการเดินทางของน้องครั้งนี้น้องจะไม่งอแงนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ลุงลุงนะนะ ทุกคนมาให้กำลังใจน้องใบเฟิร์นนะคะที่จะกลับบ้าน
เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ อยู่ทางนี้ก็ ทำต่อ
วันนี้คุณตาเสนก็มาส่งน้องใบเฟิร์นเช่นกันนะคะ ทุกคนค่ะ ควานช้างของพังแสนเดือนนะคะ
เจ้า หาทิ้งไปถือเลื่อยตั้งนี่ให้เนาะ
สำหรับพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ หรือว่าต้องการไปเยี่ยมน้องใบเฟิร์นนะคะ สามารถไปหาน้องใบเฟิร์นได้ที่สุรินทร์นะคะ เพราะว่าวันนี้น้องได้กลับบ้านแล้วนะคะ ไปหาน้องได้ที่หมู่บ้านขุนชัยทองนะคะ โอ้โห ถูกใจน้องใบเฟิร์นใหญ่เลยค่ะทุกคนค่ะ ของกินเต็มรถเลยค่ะ โอ้โห สงสัยกว่าจะถึงบ้านเนี่ยคงหมดรถแน่เลย ดูท่าจะมีความสุขมากนะคะกับการกิน
ไม่ว่ามาเสียวต้องมัดคอ
บ่ บ่มันใจมันนอน เราอย่ามันฟู
โอ้บ่พูดดอกเอาเสื้อ
เสียใจมันดอก
กินไม่หยุดเลยค่ะตั้งแต่ขึ้นรถ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์
ไปใส่ท้ายนาบ่ท้ายนาครับ
กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องพังใบเฟิร์นด้วยนะคะ
ไปใส่ท้ายนามันจอมัน น้ำมาอันไว้เวลามัน
เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราอีกช่องหนึ่งด้วยนะคะ
เออไปทางไอ้ตัว
ไปแล้ว บ๊ายบาย
ตกค้าทางใส่
พี่ใบเฟิร์นเดินทางแล้วนะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบาย พบกันที่สุรินทร์นะคะ ไปแล้วค่ะ